เอ้าไอ้ควายไม่มีอะไรทำไงฮะมายืนทำเท่อยู่ได้ นี่มันถนนหลวงด้วยไม่ใช่สนามหลวงเจ๊กระเท่ไปสนามหลวงนู่น
แล้วสนามหลวงไปไหนพี่
โอ้โหพูดได้ยัง ดูแต่งตัวที่น่ะอย่างกับแท็กซี่มิเตอร์
พี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีของเว้ย ก็จะอยู่ตำพ่อเหงยควายไปดิ
พี่ครับไอ้ทางนี้มันมันฮะ อ้าว ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ผมแม่งหายทั้งคนทั้งรถเลย
พี่พี่ป้าป้านานานาอาคะอย่าไปเชื่อค่ะอย่าไปเชื่อของถูกของดีเนี่ยไม่มีในโลกนี้ค่ะเนี่ยขายถูกเป็นครึ่งครึ่งขนาดเนี้ยไม่รู้ว่าเน่าหรือไม่ก็ค้างคืนมาหลายคืนแน่ๆเลยค่ะอย่าไปเชื่อนะคะอย่าไปเชื่อมาซื้อของหนู
นางเจ็บ แกพูดอย่างนี้หมายความว่าไงฮะ
อ่ะ แหม ก็หมายความอย่างที่พูดแหละเพ่ขายถูกขนาดเนี้ยนะแสดงมันต้องเน่าแล้วใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ
แกอีอีจิมทุเรศอีอีตุ๊กแกดาวเสาร์
อืมนี่แกว่าฉันเป็นตุ๊กแกดาวเสาร์นะแกมันก็อีเต่าล้านปีนั่นแหละ
อีบ้ามึง เอาละสู้เหรอ สู้ปากไม่ดีปากไม่ดีมีต้อง เฮียเฮียหลี
น้ำอะไรวะ เหม็นตัวตัววะ
รสชาติอย่างนี้ กินแบบนี้ ต้องเป็นน้ำปลาไม่มีแรงแน่เฮีย
น้ำปลาไม่มีแรง น้ำอะไรวะน้ำปลาไม่มีแรง
น้ำปลาร้า
พ่อมึงตายเหรอ มันคำอะไรมากมายน้ำปลาร้า ไอ้มุกส่งติงเนี่ยไม่ต้องเอามาเล่นกับกูเลยนะ
สวัสดีค่ะคุณนายวันนี้มาแต่เช้าเลยนะวันนี้ป้าขายของไม่ได้เลยจ้า
อย่า ขายได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้ เพราะตอนเย็นฉันมีธุระ ไอ้อ่าง
ครับ
เปิดบัญชีซิดูซิป้าผันต้องจ่ายเท่าไหร่
ไม่ต้องเปิดหรอก ป้ารู้อ่ะป้าต้องส่งคุณนายวันละสองร้อยบาท แล้วตอนเย็นค่อยกลับมาเก็บใหม่ได้ไหมจ๊ะคุณนาย
อุ้ยไม่ได้หรอกย่า เพราะว่าจะต้องไปสอบ
โอ้ยนี่เจ๊ เจ๊เรียงหนังสือด้วยเหรอทำไมอ่างไม่เห็นรู้เรื่องเลยอ่ะ
เรียนกับผีอะไรอ่ะ กูไปสอบปากคำเมื่อวานกูโดนตำรวจจับเรื่องโพยหวยอะสิ มึงน่ะไม่รอบคอบ
งั้นป้าขอยกยอดเป็นพรุ่งนี้นะจ๊ะคุณนาย
ยกยอดเป็นพรุ่งนี้ ไม่ใช่ปัญหา ไอ้เรื่องเงินนะมันเรื่องเล็ก แต่ถ้าไม่ได้นะเรื่องใหญ่ ยกยอดเป็นพรุ่งนี้ไม่เป็นไรฉันขอเพิ่มอีกร้อยไปค่าดอกแล้วกันตกลงไหมป้าผัน
อ่ะอ่ะ จ่ายก็ได้อ่ะ
เอามา ไอ้อ่าง
ครับ
เก็บเงินจดบัญชีด้วย
ครับ
คนอะไร เค็มจะเป่งเลย
ว่าไงเกม
อ๋อ
ฉันได้ยินนะ
อ๋อป้าบอกว่าวันนี้น้ำก๋วยเตี๋ยวป้ามันเค็มกว่าเมื่อวานนี้จ้าคุณนาย
ระยะเผาขน ฝากไว้ก่อนมึง
โอ้โหพอดีเลยทำคนเขาไม่มาเอาเดี๋ยวเอานี่ไปเลยเอาไปเลย อ่าเรียบร้อยแล้วครับ เฮ้ยทำไมยี่สิบอ่ะ
อ่ะก็สั่งยี่สิบอ่ะ
โอ้โหอุตส่าห์ทำตั้งสามสิบไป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  อ่าจะรับอะไรดีครับ
มีอะไรบ้างอะพี่
อ๋อมีเยอะเลยครับลาบก้อยน้ำตกส้มตำมีหมดเลยครับจะทานอะไรดีครับ
ลาบจานเท่าไหร่ครับ
จะเอาจานเล็กจานใหญ่ครับ
จานเล็กเท่าไหร่ครับ
จานเล็กห้าสิบครับ
และจานใหญ่ฮะ
ก็ห้าสิบครับ
เอ้าทำไมราคาเท่ากันล่ะพี่
อาหารเท่าเดิมเปลี่ยนแต่จานครับ
น้ำตกมีไหมครับ
น้ำตกมีครับ
จานเท่าไหร่ครับ
จะเอาจานเล็กจานใหญ่ครับ
จานเล็กเท่าไหร่ครับ
จานเล็กยี่สิบครับ
และจานใหญ่ฮะ
ร้อยหนึ่งครับ
โอ้โห งั้นผมขอเป็นจานเล็ก
โอ้จานเล็กหมดเหลือแต่จานใหญ่ครับ
งั้นเอาเป็นส้มตำแล้วก็ข้าวเหนียว
อ้าวไม่เอาน้ำตก
ไม่เอาแล้วครับ
เหรอครับ
ครับ
ได้ครับรอสักครู่นะครับไปรอก่อนนะครับรอสักครู่ครับ
นั่งตรงไหนพี่
นั่งตรงไหนก็ได้ครับนั่งไปเถอะ อ้าวทำอะไรครับ
เอานั่งนะฮะ
โอ้ยกวนนะ
ก็เมื่อกี้พี่บอกเองนั่งตรงไหนก็ได้อะ
นั่งตรงนู้นก็ได้ดูนะ
ล้อเล่นล้อเล่นครับ
โอ้โหมากวนซะละไปเร็ว
นะครับพี่อย่าลืม
ครับครับ โยนโยนจริงเลย อ้าวมันสั่งอะไรว่าส้มตำเหรอนี่แค่
เฮียต้นเหตุอ่ะมันไม่ได้เกิดที่ฉันมันเกิดที่จิ๋มโน่นเฮียก็ว่าจิ๋มนี่
มาอ้าว พี่ส้มก็พี่ส้มอ่ะเคลี้ยงผักมาหาหนูก่อนนี่นา
แกก็แกทำฉันก่อนนะ
ทำไมล่ะทำก่อนนะแกก่อน
ก่อนฉัน
ไม่ต้องเถียงกัน กูแม่งปกกูหูสองข้างเลยวิ่งเลยอ่ะ
มันทำก่อนมันทำก่อน
หุบปากเลย นี่มันตลาดใครตลาดเฮียเขาโวยวายเสียงดังคนเดียวเลยมึงอะ
บอกให้หยุด
มึงอะ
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 มึงอะมังอะอยู่ไปตั้งนานแล้วมึงอะยังไม่หยุด ใครยังพูดเฮียอะไรนักหนาก็ไม่รู้ ตกใจหรือเปล่าอาจิมของเฮีย ตกใจไหมจ๊ะ
ตกใจสิคะ
ตกใจอาส้วมเหรอ
ตกใจหน้าเฮียค่ะ
ชอละล้อเล่งเห็นเฮียทำตกใจอะสิล้อเล่งอย่างงี้มันก็ต้องมีการหอมปลอบใจ เฮียขอหอมหน่อยได้ไหม อีบ้านี่มันกระเทียมหอมหอม
อ่ะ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 เอาไป
ไม่ใช่หัวหอมเฮียไหมจูจุบจูจุบ ไล่ไหมอ่ะ ไล่ไหมอาจิมของเฮีย
นี่เฮีย
ฮะ
จิ๋มไหนของเฮีย จิ๋มของเฮียอยู่ที่บ้านไม่ใช่หรือไง
ไม่นะ
ฮะ อย่ามามั่วนิ่มมั่วนิ่มนะ
ไม่นะในหัวใจเฮียไม่เคยมีจิ๋มไหนนอกจิ๋มคงนี้คงเลียว <laughs> ที่พูดเจนเจนเฮียไม่โกหกไม่เคยรักใครเท่าจิ๋ม เฮียรักจิ๋มแทบบ้า จิ๋มเปรียบเสมือนลวงใจจิ๋มนังไข่ลวงตาสาหวังส่งมาละปะรับใจเฮีย